ต่อไปข้อสามใหญ่นะครับ จงหาผลลัพธ์ของ สี่ยกกำลังสองคูณ a ยกกำลังลบสอง คูณ สี่ยกกำลังลบหนึ่ง ในข้อนี้จะสังเกตว่ามีฐานอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่เหมือน คนอื่นนะครับ ก็คือฐาน a ให้น้องนำฐานที่เหมือนกันเนี่ยนำไปคิดนั่นก็คือฐานสี่ ฐานสี่ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขยกกำลังไปบวกกันได้เลย ก็จะได้ว่า สี่ยกกำลังสองบวกลบหนึ่ง คูณอยู่กับ a ยกกำลังลบสองให้น้องคูณไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคู่ที่จะไปทำอะไรกับใครได้ถูกไหม ต่อไปไปแอบคิดอีก สองบวกลบหนึ่งเหลือ หนึ่งตอบ สี่ เอ ยกกำลัง ลบสองอ่าเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปข้อ สามจุดสอง สอง ยกกำลังลบสองคูณ a ยกกำลังสี่ คูณ a ยกกำลังลบห้า ข้อนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้น้องพิจารณาตัวฐานก่อน จะสังเกตว่ามีฐาน a ที่เหมือนกันอยู่คู่หนึ่ง อ่า เราก็จัดการตัวนี้ก่อน ก็จะได้ว่า สอง ยกกำลังลบสองคูณกับ a ยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังขึ้นไปบวกกันได้เลยครับ สี่บวก ลบห้า ต่อไปก็จะได้ว่า สอง ยกกำลังลบสองคูณอยู่กับ a ยกกำลัง สี่บวกลบห้าเหลือ ลบหนึ่ง ทีนี้คำตอบมันยังไม่สวยงาม ให้น้องใช้สมบัติ ที่น้องได้เรียนผ่านมาแล้วเนี่ย สมบัตินี้ก็คือ a ยกกำลังลบ n เท่ากับ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง n อ่ะก็จะได้ว่า เราใช้สมบัตินี้เนี่ยมาเปลี่ยน เปลี่ยนตัวแรกก่อน ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน สองกำลังสอง อ่ะเลขชี้กำลังจากลบอยู่กลายเป็นบวกอ่า คูณอยู่กับ a ยกกำลังลบหนึ่งก็เหมือนกันครับ เปลี่ยน อ่ะก็จะได้ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลังหนึ่ง อ่า แต่ทีนี้สองกำลังสองเนี่ยมันได้สี่น้องก็เปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งส่วน สี่ เอ ตอบ ต่อไปข้อสาม สามยกกำลังลบเจ็ดคูณ y ยกกำลังสองคูณ สามยกกำลังแปดคูณ y ยกกำลังลบหนึ่ง ทีนี้น้องจะเห็นว่ามีฐานสามฐานสาม แล้วก็ฐาน y ฐาน y ให้คิดตัวที่ฐานเหมือนกัน คูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันได้เลย ก็จะได้เท่ากับ สามยกกำลังลบเจ็ด บวกแปด คูณกับฐาน y y กำลังสอง บวกลบหนึ่ง ได้เท่ากับ ลบเจ็ดบวกแปดเหลือหนึ่ง คูณ y ยกกำลังสองบวกลบหนึ่งเหลือหนึ่ง ข้อนี้ตอบเท่ากับ สาม y ข้อ สามจุดสี่ ลบ สาม b ยกกำลังสอง สองยก สอง b ยกกำลังสาม แล้วก็ ลบ b ยกกำลังลบสอง ข้อนี้โจทย์ผิดอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวแก้ไว้เลย ก็จะได้เท่ากับ ทีนี้น้องลองสังเกตข้อนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวแปรที่มีสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้าตัวแปรด้วย อ่า โจทย์ลักษณะแบบนี้มีเทคนิคง่ายๆครับ ให้น้องดึงตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวเนี่ยออกมานอกวงเล็บเลย ก็จะได้ว่า ลบสาม คูณสอง คูณลบหนึ่ง และจะเห็นว่าตัวฐานที่เป็นตัวแปรเนี่ย มันเป็นฐาน b หมดเลย ฐานเหมือนกันเนี่ย คูณกันให้เอาเลขชี้กำลังขึ้นไปบวกกันได้เลย สองบวกสามบวกลบสองเนี่ย ก็จะได้ว่า หาทีนี้มาทำตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ก่อน ลบสามคูณสองได้ ลบหก ลบหกคูณลบหนึ่ง ลบคูณลบเป็นบวก หกคูณหนึ่งเป็นหก b ยกกำลัง สาม ตอบครับ ต่อไปข้อ สามจุดห้า ลบ สอง เอ ยกกำลังสาม คูณกับ ห้า เอ ยกกำลังลบห้า คูณกับลบ a ยกกำลังสอง เหมือนเดิมครับข้อนี้ ฐานตัวแปร a หมดเลย เทคนิคง่ายๆ นำเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรเนี่ย ไปคูณกันก่อน ก็จะได้ว่า ลบสองคูณห้า คูณ ลบหนึ่ง อ่า แล้วก็นำตัวฐานตัวแปรเนี่ย เอาเลขชี้กำลังขึ้นไปบวกกัน สามบวก ลบห้า บวกสอง อ่า ทีนี้มาคิดตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ ลบสองคูณห้าเป็นลบสิบ ลบสิบคูณลบหนึ่งได้สิบ ลบคูณลบเป็นบวก a ยกกำลัง ศูนย์ ทีนี้ a กำลังศูนย์เนี่ย เราคิดต่อได้อีก เคยรู้แล้วว่า a กำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง สิบคูณหนึ่งได้สิบ เนี่ย ไอ้เจ้า a กำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง สิบคูณหนึ่งเป็นสิบ ตอบ ต่อไปข้อ สามจุดหก a ยกกำลังสอง คูณ b ยกกำลังสาม คูณกับ a กำลังศูนย์ b ยกกำลังหก อ่า ทีนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ย a กำลังสอง a ตัวแปรพจน์คู่นี้เนี่ย a กับ b เนี่ยมันคูณกันอยู่นะน้องนะน้องต้องทราบนะครับว่ามันทำการคูณกันอยู่ a คูณ a กำลังสองคูณ b กำลังสามคูณ a กำลังศูนย์คูณ b ยกกำลังหก จะเห็นว่ามันมีตัวแปรอยู่สองตัว ตัวแปร a แล้วก็ตัวแปร b ให้น้องทำการนำตัวแปรที่เหมือนกันเนี่ยไปคิด ตัวแปร a ยกกำลังสอง บวกศูนย์ คูณกับตัวแปรที่เป็นตัวแปร b ลบสาม บวกหกคูณกันนำเลขชี้กำลังขึ้นไปบวกกันครับ ก็จะได้ว่า a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสาม ตอบ ต่อไปข้อ สามจุดเจ็ด สี่ y ยกกำลังลบสอง คูณ ห้า x y ยกกำลังลบสี่ ทีนี้เหมือนเดิมครับ มีตัวแปรแล้วก็ตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ ให้น้องจับสัมประสิทธิ์เนี่ยไปคูณกันก่อน สี่คูณห้าได้เท่ากับ ยี่สิบ ครับ ต่อไปน้องไปคิดตัวแปรที่มันเหมือนกัน นั่นก็คือตัวแปร y เนี่ยตัวแปร y ตัวแปร y ซึ่งจะมีตัวแปร x อยู่ ซึ่งมันไม่มีคู่กับใครน้องก็เขียนไว้เหมือนเดิม x y ยกกำลัง ลบสองบวก ลบสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบ x y ยกกำลัง ลบหก ตอบ ต่อไป สามจุดแปด สอง x กำลังสาม y ยกกำลังสอง คูณกับ สาม x กำลังลบสอง y ยกกำลังลบสี่ ก็เหมือนเดิมครับ มีชุดตัวแปรแล้วก็ตัวเลขที่มีสัมประสิทธิ์อยู่ เอานำสองกับสามไปคูณกันก่อน สองคูณสามได้หก แล้วก็นำตัวแปร x ที่มีฐานเหมือนกันเนี่ย ไปบวกกัน x ยกกำลังสาม บวกลบสอง คูณกับตัวแปร y y กำลังสองบวกลบสี่ ก็จะได้ว่า หก x ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลัง ลบสอง ตอบ x ยกกำลังหนึ่งน้องไม่ต้องใส่ยกกำลังหนึ่งก็ได้นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่โดยปกติเขาไม่นิยมใส่กันนะครับ ต่อไปข้อสี่จงหาค่า a ที่ทำให้ประโยคนี้เป็นจริง สองยกกำลังสิบห้า คูณกับ a เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสิบ ในข้อนี้เนี่ยให้แก้สมการหาค่า a ก็ง่ายๆครับ ฐานสองเหมือนกันหมดแล้ว มันไม่ได้ยากอะไร เนี่ย สองยกกำลังลบสิบห้าเนี่ยมันคูณกับ a อยู่ถูกไหม ให้ทำการย้าย คูณอยู่ย้ายไปฝั่งเนี้ยให้เอาไปหารก็จะได้ว่า a เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสิบ คูณกับสองยกกำลัง ลบสิบห้า โอเคไหม เขียนไม่พอละ ต่อไป ก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วน ฐานสองเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังขึ้นไปบวกก็จะได้เท่ากับสองยกกำลังสิบบวกลบสิบห้าเหลือ ลบห้าครับ อ่า ทีนี้ถ้าหาผลลัพธ์เนี่ยก็จะได้ว่า a เท่ากับ ก็ใช้สมบัติ ตัวนี้อีกแล้วครับ a ยกกำลัง ลบ n ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ก็จะได้ว่าเศษสองยกกำลังห้า ตอบ ต่อไปข้อ สี่จุดสอง ศูนย์จุดสองห้า คูณสิบยกกำลังลบสี่ เท่ากับ a คูณสิบยกกำลังลบสอง ก็เหมือนเดิมครับ ย้ายตัวนี้คูณอยู่ให้ย้ายไปหารครับ ก็จะได้เท่ากับ a เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณสิบยกกำลังลบสี่ หารด้วยสิบยกกำลังลบสอง ต่อไปก็จะได้เท่ากับ ทีนี้น้องลองสังเกตต่อ มันมีฐานสิบอยู่สองตัว ซึ่งมันอยู่ในรูปการหารถูกไหม ถ้าหารกันเนี่ยฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังขึ้นไปลบกันครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณสิบยกกำลัง ลบสี่ ลบลบสอง อ่า ซึ่งตรงเนี้ยลบลบมันกลายเป็นบวก ลบสี่บวกสองเหลือลบสอง ก็จะได้เท่ากับ a เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณสิบยกกำลัง ลบสอง อ่า แต่ทีนี้เลขมันยังไม่สวยเลย ไอ้ตัวเนี้ย น้องทำให้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์อีก อ่า ก็จะได้เท่ากับ ก็แบ่งเส้นใหม่ ก็จะได้เป็น a เท่ากับ สองจุดห้า เลื่อนทศนิยมถอยหลัง แสดงว่ามันก็ต้องเลขชี้กำลังติดลบไปอีกหนึ่ง เลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าต้องลบไปอีกหนึ่ง ก็ได้สิบยกกำลังลบสาม ตอบ